นะครับ
สวัสดีครับผมเพชรสีนิลไทเกอร์มวยไทยครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
ร้อยเจ็ดปอนด์ครับ
ร้อยเจ็ดเลยนะ เป็นไงน้ำหนักนี้คุมมากี่โล
แต่ เอ่อประมาณสามโลได้ครับ
ก็ถือว่าไม่ได้บีบอะไรเยอะเนาะซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ได้ครับ ค่ายไทเกอร์มวยไทยครับ
ครูปั้มครูซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
เอ่อมีสายเลือดกับสายโลหิตครับ
ครับ เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
สองอาทิตย์ได้ครับ
ครับผม พรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะ
เอ่อราชสีห์ครับ
อ่า เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มราชสีห์มาไหมเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ได้ดูครับ ก็มีเข่าแล้วก็
อืม วางเกมวางแผนไงดีเจอมวยเข่าแบบนี้
ก็ดูเป็นวิธีเดียวครับ
ค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
แล้วล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
เอ่อชกไปภูเก็ตครับ
อ๋อ ก็ไปเคลื่อนไหวที่ภูเก็ตไฟต์หนึ่ง
ใช่ครับ
เมื่อเดือนไหนอะ
เอ่อต่อยที่เดือนเดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วก็ตั้งแต่ข้ามปีมาก็เพิ่งเคลื่อนไหวภูเก็ตไฟต์หนึ่งเป็นไงผลงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ ชนะคะแนนครับ
ชนะมานะ
ครับ
วันนั้นได้ทำน้ำหนักไหม
ได้ทำครับ
อ่า ก็แบบนี้เลย
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหา
ความมั่นใจกลับมาเป็นไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ บู๊เหมือนเดิมไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มีแรงเหมือนเดิมนะ <laughs> เอาเราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ อายุสิบหกครับ
ครับ คนจังหวัด
คนจังหวัดตรังครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
ประมาณห้าสิบสามได้ครับ
ครับ พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เป็นมวยฝีมือครับ
อ่า ซ้ายหรือขวา
เป็นมวยขวาครับ
สูงร้อย
สูงร้อยหกสิบห้า
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
สามสิบสามสิบเก้าได้เอ้ยสี่สิบเก้าครับ
อ่า อ่า ก็เกือบห้าสิบแล้วเนาะฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับ เอ่อก็จะไปน้องญาติตรังทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ขอบคุณครับถามต้นหน่อยครับ
ครับ
ครับผม ราชสีห์ ศิษย์คุณมะครับผม
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยแปด ครับผม
ร้อยแปด เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้มาพอดีเลย
มาพอดีเลยครับ
ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์นะ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ต้องเจอกับใคร
เพชรศรีนิลครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยเลย
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ก็ศึกษามาพอสมควรครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็มีหมัดขวาแข้งขวาเนี่ย
อ่า ลูกบู๊ลูกสู้นะแต่เราได้รูปร่างนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้น้ำหนักด้วย เฮ้ย เสียเปรียบอะไรอ่ะ
<chuckles>
ไม่มีเลย แล้วพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็เดี๋ยวไปแก้บนเวทีครับผม
ครับ ล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
ที่นี่เลยครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ เอ่อ เพชร เอ่อ แพ้
แพ้กำไรหยกเล็กอ่าก็ตั้งแต่เดือนไหนเนี่ย
ใช่ครับ กำไรหยกเล็กครับ ธันวาหรือกันยาไม่รู้ครับ
ธันธันวาเลย
ใช่
ก็หายไปสองเดือนเต็มเลย
สองเดือนครับ
เป็นไง การฟิตซ้อม
เต็มที่ครับผม
เก็บตัวมากี่วันไฟต์นี้
สอง เดือนกว่า ๆครับ
สองเดือนเลยนะ ตั้งแต่ปีใหม่เลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ที่ระยอง ศิษย์กุมาร
ผู้ว่าผู้ซ้อมตอนนี้มีใครช่วยบ้าง
ก็บักโจ้ ฉลามขาว แล้วก็พี่ ๆ ในค่ายช่วยครับ
ครับ เก็บตัวมาสองเดือนเลยโอ้อย่างนี้ไม่มีหมดแรงแน่นอน
ใช่ครับ เต็มที่แน่นอนครับ
<laughs> เอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ สิบเจ็ด ปีครับ
คนจังหวัด
ระยองครับ บ้านฉาง
ไปปล่อยกิโลแล้วนะ
ปรอย ๆ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือครับผม
ถนัดซ้ายหรือขวา
ถนัดขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ ครับ
ชกมวยรวมๆทั้งหมดประมาณ
ประมาณหกสิบ ได้ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวระยอง ชาวบ้านฉางครับ ช่วยเชียร์ครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ขอบคุณครับ